จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่โลตัสเชียงใหม่
เวลาประมาณสักสี่ทุ่ม เป็น วันที่สามเอ็ดนะครับเดือนธันวาคศสองพันห้า
ซีฟู้ดนะ
แหละไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ร้อยห้าสิบแปด
แปดแปด
แปดเราจะข้ามปี
เฮ้ยเอาน้ำน้ำจิ้มด้วย
อ่า
น้ำจิ้ม
ไอ้น้ำจิ้ม ไอ้ โอ้โห
วันนี้คุณอักชัยได้อะไรมาครับ
ได้วาซาบิมาครับสามซองพอหรือเปล่า
วาซาบิ
พอเปล่าน้ำจิ้มอ่ะผมเอาไปแล้วขวดหนึ่งพอไหม
โอเคพอพอ
พอไหม
ไม่พอมาอีก
พวกสามออกมาสามซอง
กิน คุณโจ้คุณใส่อะไรมาคุณโจ้
เอาอะไรไปเนี่ย
เอา
วาซาบิ
นี่ป๋าดิดนะ
อะไรมาล่ะ
ดุนดุน
นี่นี่นี่ โอ้โหตอนนี้อยู่ห้าง บิ๊กซีเชียงใหม่ตลาดแม่เฮียครับข้างตลาดแม่เฮีย ตลาดอะไรนะจ๊ะ
แม่เฮียครับแม่เฮีย
แม่เฮีย
แม่เฮีย
นี่เฮ้ยสองชิ้น
ไม่ใช่แม่แม่กิมแม่กิมลัง
โลตัส
กินแล้ว
เอารสจีอ่ะ